วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ คาราบิเนอร์นะครับ ที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นคาราบิเนอร์แบบ เอ่อ เป็นแม่เหล็ก เอออันนี้ผมได้มาอันนึงแปดสิบกว่าบาท ของยี่ห้อคูแคมป์อืม นะครับถามว่ามันเป็นยังไง คือมันเป็นเพจแม่เหล็กสองอัน ติดเข้าไปแบบนี้เออด้านล่างเนี่ยเป็นเกลียวหนึ่งส่วนสี่ด้วย เพราะฉะนั้นสามารถจะยึดกับพวกไม้เชลฟี่อะไรเงี้ยเข้าไปได้ แล้วก็บางคนอาจจะแบบว่า adapt เอาพวก เอ่อไฟ ที่เป็นแบบแม่เหล็กดูดมาดูดตรงนี้ก็ได้ อย่างผมผมมีของตัว Nitecore แอล อาร์ หกสิบ มาติดเข้าตรงนี้ แล้วทำกับห้องทำกับข้าวก็ไฟก็จะแบบ ยื่นออกมา ก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะไม่จำเป็นเนี่ย ก็ห้อยไปเลยกับพวกตำแหน่งพวก ไฟชีตที่เป็น tarp อะ ห้อยไว้ นะครับ แต่ตัวนี้คือ ตรงนี้ นะเราแบบแปะงี้ได้นะ นะแล้วเราก็เอาไฟพวกตะกงตะเกียงมาห้อยตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าบางทีอ่ะพวกเต็นท์เต็นท์อะไรพวกนี้มันมีจุดห้อยที่มัน มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เราอยากได้อ่ะบางอันมันห้อยไม่ได้อะไรเงี้ยผมให้เพื่อนดู เดี๋ยวมีพัดลม ขนาดเล็ก กับจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวใหญ่ด้วย เพื่อนอาจจะเคยเห็นละ Flextail Max Cooler นะครับเนี่ยตอนนี้ผมเปิดอยู่ นี่ ตัวเนี้ย ปกติแล้วเราจะห้อยมันตรงนี้มันไม่ได้ถูกปะบางทีเราอยู่นอกเต็นท์อยากจะแบบเอ้ยห้อยสักหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง ใช้ตัวนี้เลยนี่ มี ปุ๊บอ๋อเป็นไง แต่ถ้าแบบมุมมันไม่ได้นะจัดมุมเอา หามุมที่เราคิดว่า พัดลมมันหันมาโดนเราพอดีนี่เห็นไหมเราก็ปรับมุมได้เพราะถ้าเป็นคาราบิเนอร์ธรรมดามันทำแบบนี้ไม่ได้ไงอย่างนี้ก็คือแบบเป่าลงหัวแล้วเนี่ยเนี่ย ดีไหม เฮ้ย work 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 เลยเนี่ย ดีเพราะปกติแล้วคารา คาราบิเนอร์เนี่ยมันอาจจะมีตำแหน่งตายตัวใช่ไหมอันนี้มันคือมันเป็นแม่เหล็กอะ เราก็หมุนหาตำแหน่งที่เราคิดว่าเราได้อะ เนี่ย เนี่ยพัดโดนผมสบายๆเลยตอนเนี้ย หรือแม้กระทั่งอยากจะเอาไปยึดข้างในอะไรอย่างเงี้ยต้องนึกภาพอะไรเดี๋ยวบอกให้เพื่อนดูเวลาอยู่ข้างในอ่ะ ข้างในเต็นท์เนี่ย ตำแหน่งของการติดตั้งอ่ะมันก็จะจำกัดอย่างถ้าเป็นเต็นท์เต็นท์นี้ของผมใช่ไหม ตำแหน่งติดตั้งผมอ่ะมันอยู่ตรงนี้เป็น hook ผมก็คล้องได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งนี้ แต่อีกอันนึงจะอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นตำแหน่งที่เราอยากได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะใช้วิธีนี้ก็คือเนี่ย ปั๊บ เราก็หาตำแหน่งยึดที่เราต้องการได้เลยเพราะมันเป็นแม่เหล็กไงถูกป่ะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ไปยึดในตำแหน่งของตัวโครงเต็นท์ข้างใน เนี่ยได้แล้วนะ อยู่เลย ถามว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบคล้ายๆแบบนี้ไหมมีนะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เล็กๆ เล็กๆแม่เหล็กแน่นอยู่นะบอกก่อนนะแน่นอยู่นะอันนี้ อันนี้ก็มี อันนี้ก็กระทัดรัดดีนะครับแน่นอยู่ผมให้เพื่อนดูสมมติผมยึดกับตรงนี้นะ ยึดตรงนี้แล้วผมก็เอาพัดลม มาคล้องให้ดูก็ได้ตรงนี้ ปุ๊บ มันก็สารพัดฮุกเลยตอนนี้ <laughs> ยึดเข้าไป นี่ แน่นไหมมันก็แน่นน่ะ แต่ด้วยความที่จุดยึดน่ะมันเล็กเพราะฉะนั้นมันจะเฉลี่ยน้ำหนักผ้าได้ค่อนข้างน้อยงั้นมาห้อยพัดลมอาจจะหนักไปอะไรเงี้ยห้อยพวกตะเกียงเล็กๆก็ได้ แต่เนี่ยอาจจะหนักไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยไอ้ตัวนี้มันกระจายน้ำหนัก อย่างที่ผมบอกเนี่ย พอมันกระจายน้ำหนักได้เนี่ยผ้าเต็นท์เราจะแบบว่าไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ เนี่ยยึดเข้าไปปุ๊บ ผ้าเต็นท์เราก็ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ คล้อง ปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะไปไหนละมันพับได้ไงอันนี้มันพับได้นะ เนี่ยมันพับได้เนี่ย นะเวลาเก็บมันยังไม่เกะกะ เนี่ย เนี่ยมันกระจายน้ำหนักเห็นไหม ถ้าเมื่อกี้เห็นจะเห็นเลยนะพอพอดึงเนี่ย เนี่ยผมทำให้ดู พอเราดึงเนี่ยมันเห็นไหมมันดึงผ้า ในจุดเดียวเดี๋ยวเกิดผ้าเต็นท์ขาด นะครับเพราะใช้น้ำหนักเยอะนะครับถ้าเป็นพวกไฟตะเกียงเล็กๆอันนี้ไม่เป็นไร แต่อันนี้คือแบบมันเป็นแม่เหล็กดูดอันใหญ่ไงกระจายน้ำหนักตัวผ้ามันก็ถือว่าโอเคครับ แปดสิบกว่าบาท งานดี ซื้อมาสองอันนะผมอ่ะแพ็กเกจจิ้งเข้ามาแบบนี้ นะครับผมก็กะว่ามาใช้กับพวกตัวไฟด้วย เผื่อบางทีผมไม่ติดกับตัวขาตั้งกล้องผมที่เป็นเกลียวหนึ่งศูนย์สี่อ่ะ แล้วผมก็ใช้แค่นี้ อ่ะแล้วก็เอาไฟมาแปะ เพราะมันเป็นแม่เหล็กไง ประเด็นคือมันเป็นแม่เหล็กเนี่ยเห็นไหม เป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นไฟผมก็เป็นแม่เหล็กอยู่ก็ถ้าผมก็ทำมุมก้มได้แล้วก็ส่องลงพื้นเงี้ยได้เลย ก็ ถือว่าดีแปดสิบกว่าบาทเพื่อนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะว่าซื้อจากไหนนะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ